สวัสดีจ้า มื้อนี้ย่ายูรออกมาท่งอีกแล้วเด้อพี่น้อง <coughs> ฝนตกแต่เมื่อคืนก็ <laughs> กำลังเซาว่าหั่น พากันออกมาท่งอีกแล้ว ออกมาป่าหญ้า มาหาเก็บเห็ดเก็บหยังไปป่นไปแกงก่อนพี่น้อง ไป แม่น ถ้าแม่นตกค่อยๆ ว่าถ้าตกเบิดมื้อเบิดคืนมันก็หลายคือเก่าน้ำ เพราะว่าดินมันอยู่น้ำแล้ว พวมออกมาพี่น้องบ่ทันพ้อเห็ดดอก พ้อเห็ดอีหยังบุจักดอก สองสามดอกไข่ๆ นี่เนาะ เห็ดบ่งาม ไป
เห็ดหน้างัวจังซี่ก็สิเอาอยู่ติ
ใส่
เอาบ่
เอามา
เดี๋ยวโยน
โอ้ย หน้างัว หน้างัวผู้งัวแม่ งัวแมว <laughs> คุณได้เห็ดขาป่องขาแป่ง โอ้ย นี่ล่ะ ตื่นขึ้นนั่นยากเวียกดีเดี๋ยวนี้ ว่าเทื่อสิได้ออกมาหาเห็ดนำเพิ่น ฝนก็ตกแน่นล่ะว่า เลยบ่ออกมา มันจืดมันแฉะ อยู่ บูป่าหญ้าอยู่นี่ล่ะ เอา เอา โอ้ ของเพื่อ เห็นไปเพิ่นคือ ไปเบิ่งตาเพิ่นล่ะ ก่อนสิออกมา เห็ดละโงกคือจูมงามแท้ว่ะ ออกมาสิได้นำเพิ่นบ่น้อว่ะ <laughs> เห็นนำเพิ่นจักสี่ห้าจูมก็เอาดอกนะ พวกเพิ่นไต่มันก็ไต่เนาะ มันก็เลยมาสวยๆ มันก็บ่ทันเพิ่นคือว่านั่นล่ะ หมู่เพิ่นไต่เอาเบิดก่อน
แถวนี้มันก็ออกเด้ แถวนี้ก็ออกเด้
ได้จักเทื่อไป
ได้อยู่ มื้อนั้นข้อยก็ได้อยู่
บ่
สี่ดอก ผู้ใดมาเขาก็เก็บ มันก็เป็นแปลนเนาะ
โอ้ย ถ่ายได้รูปจั่งใดก็เบิ่งให้เด้อ แน่เด้อพี่น้องเด้อ อันตาแนมหาเห็ดซิเด้ บ่ได้เบิ่งฮอดโทรศัพท์ บ่ได้เบิ่งฮอดกล้อง แนมหาเห็ดก่อน คือนานพ้อให้พี่น้องเห็น ได้นำเห็นนำแท้
เขาค้ำขอมื้อนั้นเพิ่นยังหาเอาตัว หน้าเพิ่น แต่ว่า
โอ้ย บ่ต้องไปเก็บของเพิ่นดอก เฮาก็หม่องใดเพิ่นให้เก็บก็จั่งไป หม่องใดเพิ่นบ่ให้เข้าไปก็อย่าไปหั่นตั๊ว นาเพิ่นเนาะ มาเก็บนำนาเฮาหมู่นี่ล่ะ นาแม่ใหญ่พ่อใหญ่อยู่นี่ล่ะ โอ้ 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 โอ้ย หญ้า ไสน้อ อีกผู้หนึ่งไปฮอดไสน้อ จะไวๆ ได้ผู้หนึ่งหั่น บ่ ไปฟังพุ่นบ่ มาเด้อ มาเด้อ บ่ทันเห็นเห็ด ย่างลูกเดียวได้ทางนี้ โอ้ โอ้ย เข่าแหม เอาปุ๋ยไปใส่ ฝนตกมาส่ำนี้มันสิงามขึ้นอยู่ดอก <laughs> ถ้าเงินอันเดียวนั่นบ่ ผู้ใดก็ได้ โอ้ย เอา คือบ่ คือนานเห็นเห็ดแท้น้อ ว่าสิเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันบ่ทันเห็นเห็ดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เห็ดอันขาป่อง อันมันบ่งามเลยบ่อยากให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> เนี่ยเห็ดขาป่อง บ่ แซ่บตั๊วมัน คันใส่น้อยๆ ไปแล้วป่นมันแซ่บโพดดีเดี๋ยวนี้ <laughs> เอา ฮู้จักกินอยู่ซั่นบ่ เอา ว่าแต่บ่ฮู้จักกินอันป่นเห็ดซั่นดอกว่า แต่เก่า วัยรุ่นแต่เก่าเขาบ่กินเด้ มีแต่ผู้เฒ่าเฮาเท่านั้นเด้ โอ้ย ได้เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดินจ้ะ ได้สองดอกอยู่ เห็ดดินจ้า ลุกยากเด้บัดนี้ นั่งลงก็ลุกยากเด้ โอ้ย ย่างลงน้ำเด้บัดนี้ โอ้ย ลุยน้ำเด้บัดนี้ โอ้ย ขึ้นลมบ่ล่ะ เฮ็ดแต่ลมบ่ ตาม ตามเลย โอ้ ฮะ
เข้าไปข้างบ้านน้อยเขานะ
ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ย่างหาเห็ด พ้อเห็ดก่อนจั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สวัสดีค่ะ
ไปทางโน้นมาแล้วบัดนี้เขาก็กินข้าว เขาก็ไปบ้านน้อยเขาว่าซั่น
โอ้ย เดี๋ยว